โอ้โห เพื่อนๆเห็นไหมคะ มดค่ะ เพื่อนๆเห็นไหม ไต่เยอะแยะเลยค่ะ เห็นไหม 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 วิ่งไปแล้วค่ะ มีทุกกระถางเลยค่ะ ไต่เยอะแยะเยอะแยะเต็มเลยค่ะ ไม่ได้นะคะ ถ้าปล่อยไว้นาน บอนสีเราก็จะยุบนะคะ เราต้องมากำจัดเขาค่ะเพื่อนๆ มีทุกกระถางเลยค่ะของแม่ปาน ไม่ว่าจะเป็นอโกนิมานี่ยิ่ง โอ้โห เพื่อนๆเห็นไหมหนอน ตัวบุ้งอีกแล้วมาอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ปานก็จะกำจัดเขาไปเลยนะคะ วันนี้พร้อมกับไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้แม่ปานก็จะพามากำจัดหนอนแมลงในต้นกระถางบอนสีของเรานะคะ ถ้าเราปล่อยไว้นานบอนสีเราก็จะยุบนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีสามอย่างนี้นะคะ น้ำล้างผ้านะคะ น้ำแฟบค่ะ ต่อมาก็จะเป็น น้ำส้มควันไม้นะคะ ไล่มดไล่แมลงได้ดีเช่นกันนะคะ เพื่อนๆทำให้ต้นไม้เราสวยงามนะคะ น้ำส้มควันไม้ค่ะ แม่ปานก็จะใช้ประจำเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นน้ำยาล้างจาน เป็นสารจับใบจับเกาะไล่มดไล่แมลงไล่หนอนได้เช่นกันค่ะ น้ำแฟบก็ คนสมัยโบราณเขาก็ซักผ้าเสร็จเขาก็สาดสาด ใส่กับต้นไม้ก็งามนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ ไล่มดไล่ไล่แมลงได้ชั้นดีเลยนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำยาล้างจานไปประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำส้มควันไม้ไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณนี้นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ กำจัดมดแมลง ตัวบุ้ง ทุกชนิดเลยนะคะเพื่อนๆ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ แม่ปางก็จะใส่ป๊อกกี้ค่ะ ใส่ให้เต็มเลยค่ะ ที่เหลือนี้เราก็ไปราดรดกับต้นบอนสีของเราได้อีกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่ปางก็จะพาไปฉีดเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นไหมเจ้าตัวดีค่ะ ตัวลายๆ เต็มเลยค่ะ แล้วแม่ปางก็จะฉีด ฉีดเลยนะคะ ไล่เข้าไปเลยค่ะ มดแมลงก็จะหายไปนะคะ ไม่ใช่ว่าเราทำครั้งเดียว จะหายเลยนะคะ ไม่ใช่นะคะ ต้องอาทิตย์หนึ่งสองสามครั้งค่ะ แล้วก็พ่นเลยค่ะ แบบนี้เลย กระถางนี้ก็เช่นกันค่ะ เพื่อนๆ มดไต่เยอะแยะเยอะแยะเลยค่ะ ฉีดให้ชุ่มๆเลยนะคะ เขาถึงจะไป กระถางนี้ยิ่งเป็นขุยใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆ เราก็ฉีดเลย มดเต็มเลยนะคะ กำจัดเข้าไปเลยค่ะ ไล่เขาหนีนะคะ แล้วเราก็เอามือขยับขยับเขาหน่อยนะคะ แล้วมดก็จะขึ้นมาค่ะ เราก็ฉีดพ่นไปเลย เราก็ฉีดตามใบเขาด้วยค่ะ น้ำในถังนี้ที่เหลือแม่ปางก็จะใช้รดเลยนะคะ รดตามกระถางบอนสีของเราเลยค่ะ ใช้รดเลย ยิ่งหน้าฝน หนอนแมลงมดยิ่งมาเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ เราต้องหมั่นดูแลต้นบอนสีของเรานะ รดเลย ถุงเงินถุงทองเราก็รดได้นะคะ เขามีมดอยู่ในกระถางค่ะ นี่ก็เช่นกันค่ะ รดเลยค่ะ แม่ปานก็จะกำจัดเขาทุกกระถางเลยนะคะเพื่อนๆ แต่แม่ปานทำให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหนอนตัวนั้นเขาจะอยู่ยังไง ผ่านไปสักห้านาที เดี๋ยวเรากลับไปดูกันเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ แนบนิ่งสนิทเลยนะคะ แม่ปานก็จะซูมให้ดูค่ะ เห็นไหมคะ เขานิ่ง ไม่เหลือแล้วค่ะ เพื่อนๆก็นำสูตรนี้ไปทำใช้ดูนะคะ เห็นผลจริงค่ะ